อกด้วยว่าเราไม่เอาระบบเจ้าระบบกษัตริย์แบบนี้ไว้ไม่ใช่ล้มกษัตริย์นะไม่เอาระบบกษัตริย์นี้เพราะอะไรเพราะกษัตริย์ถ้าอยู่ในระบบอย่างนี้อีกหน่อยจะพังพินาศนะจะถูกโค่นล้ม ถ้าเสรีไทยกล้าประกาศคำนี้ออกไปพลังมหาศาลนะครับ บางคนยังไม่เข้าใจคิดว่าทำไมผมต้องไปอ้อมค้อมนะทำไมไม่กล้าประกาศนะไม่กล้าประกาศล้มสถาบันกษัตริย์ มันไม่ใช่กลัวหรือกล้านะครับมันจะเสียหายในทางการต่อสู้ เพราะการที่ถ้าหากว่าฝ่ายก้าวหน้าหรือว่าฝ่ายนะองค์การนำประกาศนะว่าให้เปลี่ยนระบบกษัตริย์ไม่ได้คิดล้มล้างสถาบันกษัตริย์เนี่ยอันนี้เนี่ยพลังของโลกและสนับสนุนนะครับพลังของโลกเลยนะสนับสนุนนะ เพราะนี่คือความชอบธรรมของประชาชนที่ต้องการเปลี่ยนระบบการปกครองให้เป็นประชาธิปไตยไม่ได้คิดไปทำลายล้างสถาบันกษัตริย์นะครับ แต่สถาบันกษัตริย์ถ้ายังปกป้องระบอบเผด็จการยังอยู่ฝ่ายเผด็จการก็ต้องสู้กันและจะนำไปสู่การสิ้นสลายของกษัตริย์เองอันนั้นช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ แต่การที่จะทำให้มวลชนเข้าร่วมเนี่ยต้องกล้าประกาศไม่เอาระบบกษัตริย์นี้ไว้ไม่ให้กษัตริย์เข้ามายุ่งเกี่ยวการเมืองเลยนะเมื่อไม่กษัตริย์เข้ามายุ่งเกี่ยวการเมืองจำเป็นต้องยกเลิกอะไรจำเป็นต้องยกเลิกประเพณีการปกครองจำเป็นต้องยกเลิกประเพณีโปรดเกล้าต่างๆนานาจำเป็นต้องยกเลิกกษัตริย์ระบบกษัตริย์ที่นะตั้งมูลนิธิที่เรี่ยไรที่อะไรสารพัดจำเป็นต้องยกเลิกองคมนตรีจำเป็นต้องยกเลิกระบบที่กษัตริย์มาเสนอโครงการทำโครงการแทนรัฐบาลท่านเห็นไหมฮะ ถามว่ากษัตริย์ยอมไหมไม่ยอมสู้กันไหมสู้แต่การสู้อย่างนั้นเนี่ยมันชัดเจนแล้วประชาชนโลกเขาจะสนับสนุนนะ แต่ถ้าวันนี้ยังไม่กล้าประกาศที่จะเปลี่ยนระบบการปกครองยังไม่กล้าที่จะเปลี่ยนระบบกษัตริย์นะ และยังมีความกลัวร้อยสิบสองอยู่ ก็พูดง่ายๆว่าเสียของนะน่าเสียดายแหละเหมือนกับสถานการณ์ปฏิวัติองค์การปฏิวัติกรรมถ้าไปทำตัวเป็นองค์การปฏิกิริยาก็ก็เสียหายนะเสียหายนะอันนี้ท่านเสียเองนะผมไม่ได้เนี่ยผมบอกแล้วผมมีแต่ความรักโดยเฉพาะเสรีไทยนี่อย่าลืมนะผมเป็นคนนะสนับสนุนมาตั้งแต่ต้นไม่ใช่ผมสนับสนุนแล้วผมจะอะไรนะหมายความว่าผมเห็นด้วยกับที่สถานการณ์อย่างนี้ที่ที่เสรีไทยและใช้แนวทางเสรีไทยเข้ามาเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ท่านต้องกล้าประกาศรูปธรรมอย่างนี้ออกมา ฟังดูเหมือนกับว่าผมยุให้ท่านไปทะเลาะกับเจ้าไม่หรอกครับท่านไม่ต้องไปทะเลาะกับเจ้าหรอกครับเขากาหัวไว้หมดแล้วเขาไม่เอาด้วยหรอกบางคนบอกว่าอย่าไปทำอย่างนั้นอย่างนั้นนะเดี๋ยวมันจะสาวไปถึงทักษิณปะโธมันไม่ต้องทำเหี้ยอะไรมันจะเอาเอาเรื่องไปให้ทักษิณทุกวันอยู่แล้วและไอ้พวกที่บอกว่าอย่าไปพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวมันจะเอาเรื่องถึงทักษิณเออ และไอ้ทุกวันนี้เนี่ยมึงไม่พูดอะไรเนี่ยมันเรื่องแต่ละเรื่องที่มันเอาไปให้ทักษิณเนี่ยนะไปไปพูดอะไรล่ะนะโอ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเอาเรื่องคนเสื้อดำโยงไปถึงทักษิณแล้วมึงไม่พูดอะไรเนี่ยมันไม่โยงเหรอ ขนาดทักษิณยังไม่ได้ทำอะไรเลยบอกว่าทักษิณคิดล้มล้างสถาบันไปแล้ว ไอ้พวกเราเนี่ยนะขวัญอ่อนปัญญาอ่อนกันนะบางครั้งเนี่ยอย่าลืมว่าเผด็จการเนี่ยนะคุณไม่ต้องไปคิดแทนมันหรอกนะไอ้เรื่องทำลายล้างฝ่ายพวกเราเนี่ยไอ้บางคนบอกว่าอย่าไปทำอย่างนั้นนะเดี๋ยวมันจะมาทำลายพวกเราคุณไม่ต้องไปทำอะไรหรอกคุณอยู่เฉยๆวันนี้นะใครที่ต้องการเปลี่ยนระบอบใครอยากได้ประชาธิปไตยเนี่ยมันหาเรื่องมาให้คุณทุกวันแหละนะ เอาละ นะวิธีคิดเนี่ยสำคัญแต่คุณยังมีวิธีคิดที่มันไม่ได้เรื่องอยู่เนี่ยนะสู้ยากนะผมบอกให้ แม้กระทั่งเนี่ยนะบอกแล้วว่าคุณจะต้องชัดเจนนะวันนี้องค์การนำจะต้องชัดเจนนะ ผู้นำองค์การนำนักปฏิวัติต้องชัดเจนครับถ้าไม่ชัดเจนไม่ได้นะครับก็ฝากเอาไว้ เชิญเลยครับพี่อุทัยเชิญเลยครับ
ก็นั่นนะครับอาจารย์นะฮะทักษิณยังไม่ได้พูดอะไรเลยตดออกมามันก็บอกให้ทักษิณทำแล้ว
อืม
นะฮะ ก็ผมก็ไม่เลย
คือทักษิณที่ถูกทำลายไปเนี่ยถามว่าทักษิณได้ทำเลวไหมทักษิณทำดีต่างหากแหละ เพราะทักษิณมีคนรักเยอะต่างหากแหละถึงถูกทำลายอ่ะไอ้แค่นี้ท่านคิดไม่เป็นเหรอ แล้ววันนี้เรื่องศาลก็เหมือนกันวิวใจยังไปหวังมันเนี่ยหวังเหี้ยอะไรล่ะศาลเนี่ยเราพูดไปหมดแล้วมันเป็นลูกเผด็จการลูกเผด็จการมันจะมามันจะมาฆ่าพวกเผด็จการด้วยกันเหรอ
ครับ
ใช่ไหมล่ะพี่อุทัย
ใช่ครับ
เออ เอาละวันนี้ผมต้องขออนุญาตนะ พี่อุทัย
ครับผม
อ่ะวันนี้พี่อุทัยว่าไปก่อนนะผมขออนุญาตก่อนนะพี่อุทัยพี่อุทัยต่อไปเลยนะรายการพูดคุยวันอาทิตย์พี่อุทัยมีอะไรก็ว่าไปนะเพราะว่าความคิดพี่อุทัยก็ตรงไปตรงมาดีผมก็ชอบนะครับเชิญเลยตามสบายครับ
ครับ ครับแต่ไอ้เรื่องเนี้ยผมไม่ทราบจริงๆเลยว่าไอ้ล่าสุดที่เขาบอกได้ยินว่ารัฐบาลไทย ยอมให้มาเลเซียเป็นคนตัดสินใจเรื่องปัญหาชายแดนภาคใต้ นี่ครับที่เขาบอกว่าหลวงตาคิดว่าน่าจะมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับ
อืม คือวันนี้เนี่ยนะครับ เรื่องที่ออกมาเนี่ยยังไม่ชัดเจนทั้งหมดนะ แล้วก็อย่าลืมนะยุทธวิธีเนี่ยของฝ่ายไทยเนี่ยนะที่พูดอย่างเนี้ย คือพูดเพื่อที่จะนะลดกระแส ทางภาคใต้ลงมาเพราะวันนี้เนี่ยถ้าภาคใต้ลุกขึ้นมาเนี่ยนะไอ้ยุทธเลยเองมันก็เหนื่อย ก็พยายามที่จะไปลดกระแสทางภาคใต้แต่ว่านะในขั้นตอนยังอีกยาวนานครับอีกยาวนานดังนั้นเนี่ยผมบอกทางมาเลไปด้วยก็ได้บอกไอ้พวกผู้ก่อนั่นแหละนะที่เขาเรียกกันผู้ก่อความไม่สงบภาคใต้แล้วก็แล้วแต่ผมบอกคุณเลย คุณอย่าไปเชื่อนะ คุณอย่าไปเชื่อเจ้าอย่าไปเชื่อยุทธเลนะมันลุกเล่น มันลุกเล่นมันไม่เจรจาจริงหรอกมันไม่ยอมพวกคุณจริงหรอกแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะมันมีปัญหาเพราะว่าถ้าทุกฝ่ายด้วยรุมกันเนี่ยนะมันเอาไม่อยู่ มันเหนื่อยมันก็เลยเนี่ยได้ลูกเล่นมันดังนั้นผมบอกไอ้พวกเนี่ยพวกพวกพวกมาเลพวกอะไรทั้งหมดนะอย่าไปเชื่อ นี่ผมพูดตรงๆอะ แล้วก็ถ้าประเทศไทยได้ประชาธิปไตยแล้วพวกเราร่วมมือกันเนี่ยครับเพราะคำว่าประชาธิปไตยนั้น เขาเรียกว่าเป็นระบอบประสานประโยชน์ดังนั้นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ผมบอกตรงๆเลยนะครับแก้ปัญหาไม่ยากครับ ท่านจำเอาไว้ครับแก้ปัญหาไม่ยาก นะพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาไม่ได้คิดแยกประเทศครับเขาไม่ได้คิดแยกดินแดน แต่นะครับเขาถูกทำลายล้างมาไม่รู้กี่ชั่วโคตร นะเขาต้องการอยู่ในผืนแผ่นดินตรงนั้นแหละเขาเอาไปไหนไม่ได้หรอกครับแต่อยู่อย่างที่เขามีส่วนร่วมและได้รับการยอมรับแค่นั้นแหละ ผมได้คุยและได้อยู่คลุกคลีกันมาพอสมควรนะตั้งแต่เหตุการณ์ยังไม่บานปลายมาถึงขนาดนี้ ผมรู้ครับอะไรเป็นอะไรตรงนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยนะปัญหาทั้งหมดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เหมือนกันมันจะแก้ง่ายมากเมื่อได้เป็นประชาธิปไตยไปแล้วครับ นะขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ คุณยาจกหนึ่งนะครับ
ครับ
ผมงงกับคำถามของคุณเหลือเกิน ที่คุณถามว่าออถามอชูหน่อยครับว่าไทยเคยถูกบอยคอตจากการรัฐประหารหรือไม่ ทำไมจะไม่เคยครับ
อืม
นะฮะ
คืออย่างนี้ครับอย่างนี้ครับคุณเดชจบเนี่ย คือคือวันนี้เนี่ยนะ มันถูกบอยคอตก็ตามแต่ว่าผลจากการบอยคอตเนี่ยมันอาจจะไม่ส่งผลถึงขนาดที่ว่าไอ้พวกเผด็จการมันอยู่ไปได้นะฮะนี่คือข้อที่หนึ่งนะถามว่าถูกบอยคอตถูกบอยคอตแล้วทุกวันนี้ก็ถูกบอยคอตอยู่นะครับ และผมเองก็คลุกคลีอยู่กันในทางนะมีพรรคพวกเส้นสายอยู่ ยู เอ็น ที่พูดอย่างนี้อย่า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 เข้าใจผิดคิดว่าผมจะชอบโอ้อวดไม่ใช่นะผมมีจริงๆแล้วผมก็เพิ่งไปคุยกับเขามานะครับ เอ่อบอยคอตที่ถูกบอยคอตแน่นอนและก็ตั้งแต่ อี ยู ก่อนบอยคอตผมบอกท่านไปเองนะว่าเราคอยดูนะครับหลังจากที่เขาเขาเสร็จธุระของเขาแล้วเขาจะบอยคอตถึงบอยคอตยังไงนะถึงแม้กระเอเชียแปซิฟิกประชุมกันที่ฟิลิปปินส์วันที่สิบเจ็ด สิบแปดสิงหาที่บอกไปมันก็ยังไม่มีผลที่จะส่งผลร้ายไปมากมายเลยนักหนาเพียงแต่ว่ามันจะส่งผลระยะยาวในทางเศรษฐกิจนะเป็นหลักนะครับในทางการเมืองแทบทำอะไรเขาไม่ได้ นี่คือหมายความว่าได้รับการบอยคอตบอยคอตครับแต่ว่าผลนะผลมันยังไม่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 ส่งผลได้ขนาดนั้นสองวันนี้เนี่ยนะประเทศที่รองรับการบอยคอตอยู่ทำให้การบอยคอตในโลกเสรีเนี่ยนะครับแทบจะไม่ได้ผลเพราะว่าจีนเนี่ยนะอุ้มอยู่ จีนอุ้มอยู่และจีนเองเนี่ยเขายิ้มเลยครับนะถ้าเศรษฐกิจไทยพังเมื่อไหร่ไทยจำเป็นที่ต้องการใช้เงินเมื่อไหร่จีนเขานะจะเอามาให้จีนเนี่ยมีเงินล้นประเทศนะล้นโลกนะตอนนี้จำเป็นที่จะต้องเอาเงินไปให้คนอื่นใช้ด้วยนะแต่เขาเอาเงินไปให้คนอื่นใช้เนี่ยเขาใช้โดยการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์และเขาต้องการเอานะประโยชน์อย่างจากประเทศนั้นเอาประเทศนั้นนะมาเป็นลูกหาบเขาเหมือนกับกำลังเอาไทยเป็นลูกหาบและเจ้าไทยที่ถูกนะถูกเอาไปเป็นลูกหาบไปจีนแล้วนะผมบอกให้ นะท่านอย่าไปคิดนะว่าวันนี้ที่เคยบอกว่าเจ้าเป็นเจ้ากับกับอเมริกาเนี่ยเป็นพวกเดียวกันเนี่ยไม่ใช่หรอกครับเจ้าวันนี้นะเป็นทั้งพวกอเมริกาและเป็นทั้งพวกจีนและวันนี้ถึงที่สุดแล้วเนี่ยจีนเขาบีบเจ้าหน้าเขียวแล้วและก็ไม่ใช่บีบอย่างเดียวนะเจ้าก็พอใจที่จะคบกับจีนด้วยนะนี่นะครับดังนั้นวันนี้ผลการบอยคอตของโลกเสรีวันนี้มันก็ไปสร้างแนวร่วมมุมกลับหรือเขาเรียกว่าไปเข้าทางของจีนแผ่นดินใหญ่เข้า เนี่ยจีนเขาอยากให้ประเทศไทยพังชิบหายเพราะอะไรเพราะพังปั๊บเราไปขอความช่วยเหลือจากจีนจีนก็บอกว่าเนี่ยจีนเป็นมหามิตรนะ ไม่ต้องกู้มาให้ยืมมานะและเสร็จแล้วการยืมเงินของจีนมาเราจะต้องให้อะไรกับจีนบ้าง นี่แหละครับเพราะวันนี้เนี่ยนะประเทศไทยเรา นะครับทำหน้าที่ ทำหน้าที่แทนจีนอยู่สองเรื่องครับ และจีนวันนี้เนี่ยนะคือเขาทำหน้าที่หนึ่งยึดนะ ยึดเอาอาเซียนทั้งหมดเนี่ยนะ ไปเป็นขี้ข้าเขาถึงแม้ว่าบางประเทศอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยนะยังไงจีนก็ยึดไม่ได้เพราะประเทศฟิลิปปินส์ก็คืออเมริกานี่พูดผมพูดตรงๆเลยครับนะ ฟิลิปปินส์เป็นประเทศเดียวที่จีนเนี่ยวันนี้เนี่ยยึดไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะจีนคืออเมริกาและตอนนี้เนี่ยนะฟิลิปปินส์ก็เอาโน่นนะเอาแผนที่ยุคยุคพระเจ้าเหามาใช้แล้ว คือพูดง่ายๆว่าฟิลิปปินส์เขาไม่กลัวอเมริกาไอ้เขาไม่กลัวจีน ถามว่าทำไมประเทศฟิลิปปินส์ในประเทศเล็กนิดเดียวทำไมเขาไม่กลัวจีน เพราะประเทศ ฟิลิปปินส์ก็คืออเมริกาไงนะดังนั้นเนี่ยนะ จีนจะมีกำลังรบมีเรือรบขนาดไหนเนี่ยนะ ฟิลิปปินส์ก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรืออเมริกาอยู่ในจีนเอ้ยเรืออเมริกาอยู่ในฟิลิปปินส์นะนี่เป็นประเทศเดียวฮะที่ที่วันนี้กล้าแข่งกับจีนอยู่นอกนั้นวันนี้จีนนะจีนขยับอิทธิพลเข้าไป และจีนทำอยู่สองเรื่องวันนี้คือหนึ่งทำให้อาเซียนแตกแยก กับสองนะครับทำให้เศรษฐกิจของอาเซียนในหลายๆประเทศต้องไปอาศัยเศรษฐกิจจีน นี่แหละครับด้วยการรุกคืบมาทางเศรษฐกิจ เพื่อเข้ามาคุมธนาคารเข้ามาคุมธุรกิจขนาดใหญ่และก็นะครับเข้ามาซื้อและก็กระจายทุนเข้ามาคุมเศรษฐกิจเส้นเลือดใหญ่ของแต่ละประเทศ นี่ครับผมบอกให้ และก็อันนี้แหละครับที่เพนตากอนเองได้วิเคราะห์เอาไว้ว่านะ อาจจะเป็นพศสองพันสี่สิบห้าหรือไงถ้าผมจำไม่จำไม่ผิดอาจจะเกิดสงครามโลกครั้งใหม่ขึ้นมา เนื่องจากอิทธิพลของจีนเนี่ยนะครับขยายไปหมดผมอยู่ในแอฟริกานะ ผมอยู่ในแอฟริกาท่านรู้ไหมในแอฟริกาในนะยูกันดาก็ดีคีเนียก็ดีนะหลายประเทศนะ ปรากฏว่าจีนเข้าไปยึดกลุ่มเศรษฐกิจสมัยก่อนในอินเดียท่านเชื่อไหม สมัยก่อนนะนะเป็นร้อยปีอินเดีย เข้าไปแต่ตอนนี้จีนเข้าไปครอบงำหมดแล้ววันนี้จะซื้อตะปูจะซื้อน็อตซื้ออะไรต่ออะไรเนี่ยนะไปซื้อน็อตซื้อตะปูจากจีนหมดแล้วและจีนเข้าไปทำธุรกิจนะในยูกันดานะอยู่ในคีเนียนะอยู่ในในหลายประเทศในแอฟริกาท่านรู้ไหม ธุรกิจนะไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ไม่ว่าอะไรต่ออะไรจีนเข้าไปยึดหมดแล้วและคนจีนเนี่ยเข้าไปอยู่ที่โน่นพูดแอฟริกันได้แล้ว เดี๋ยวนี้ ท่านคิดดูแล้วกันนะ โลกวันนี้ทั้งโลกจีนไปหมด และวันนี้ในอาเซียน พม่าเนี่ยนะยังไงยังไงจีนเขาไม่ปล่อยและวันนี้เนี่ยนะถึงแม้ว่าอิทธิพลอเมริกาจะแทรกเข้าไปได้บ้างผ่านทางสายองซานซูจี แต่วันนี้เขาก็ยังเนี่ยนะครับ ยึดอยู่และวันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยเราต้องสู้กันหนักนะ สู้กันหนักเนี่ยตัวชี้ขาดคือตัวภายในประเทศนะตัวภายในประเทศ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้เนี่ยนะจะบอกว่าภายนอกประเทศไม่สำคัญก็ไม่ได้ เพราะว่าภายในประเทศวันนี้มันต้องอาศัยภายนอกประเทศด้วยดังนั้นทั้งในประเทศทั้งนอกประเทศจะต้องจับมือกันนะคำว่านอกประเทศหมายถึงนานาชาตินะครับหมายถึงต่างประเทศฝ่ายฝ่ายประยุทธ์เลจับมือกับจีนนะครับขณะเดียวกันก็ก็ก็พยายามแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กับฝ่ายโลกเสรีอยู่เหมือนกันแต่ฝ่ายโลกเสรีกับฝ่ายเราวันนี้ต้องจับมือกันให้แน่น และก็ต้องต่อสู้เพื่อให้ได้ประชาธิปไตยนะถึงจะแก้ปัญหาได้ นี่แหละครับ เรื่องการเมืองในเมืองไทยไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กแล้ววันนี้กลายเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะเราจะมองเห็นว่าเอ๊ะประเทศไทยประเทศเล็กนิดเดียวแต่ทำไมมันใหญ่เพราะบอกแล้วประเทศไทยมันไข่แดงไงไข่แดงของเอเชียวันนี้นะครับ โอเคแล้วครับวันนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะ
ครับก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยครับ นะฮะที่
ขอบคุณมากครับพี่บุตรชัย
สละเวลา
ขอบคุณท่านผู้ฟังครับ
อันมีค่าในวันหยุดครับมาเปิดเป็นรายการพิเศษ ให้กับพี่น้องคนไทย ได้เข้าใจในเรื่องราวต่างๆ ที่มีคนออกมาปกป้อง สถาบันของราชาธิปไตยและออกมาปกป้องผู้ที่ไปร่วมมือกับเผด็จการต่างๆนะครับก็ขอขอบคุณอาจารย์ชูพงษ์มากๆเลยครับนะ ส่วนที่เรายังต้องทำกันต่อไปก็คือเอาความจริงมาไล่ความเท็จ นะครับ